สบายดีทุกคน สวัสดีครับนะขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพเบื้องหลังเนาะของการฝึกซ้อมของบรรดาน้องนางสาวผู้ที่เข้าประกวดนางสังขารหรือว่าที่ทางประเทศไทยจะเอิ้นว่านางสงกรานต์นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้พวกเราก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศนอกการ ลิ้นบุญสงกรานต์หรือว่าการกินบุญบุญสงกรานต์บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยแล้วก็ทางฝั่งลาวอยู่ที่หลวงพระบางนี้ถือว่าเริ่มต้นลิ้นแท้ๆก็จะเป็นวันที่ สิบสี่ สิบห้า และก็ สิบหก แต่ที่หนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะที่บรรดาพ่อแม่ประชาชน ทั่วประเทศเลยเนาะที่เป็นการรอท่ารับชมนั้นก็คือว่าเรื่องการประกวดนางสังขารถึงว่าหลวงพระบางนี้เป็นถึงว่าหนึ่งใน อ่าหนึ่งเดียวเนาะที่หลวงพระบางที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะที่แตกต่างจากบรรดาแขวงอื่นๆภายในประเทศลาวนั่นเองเนาะ ซึ่งการประกวดนางสังขารในเทื่อนี้ก็จะเห็นเนาะจะมีบรรดาน้องๆสาวๆ ที่ได้เข้าประกวดทั้งหมดสามสิบนางสาวส่วนใหญ่ก็มาจากเทศบาล หลวงพระบางเนาะมันจะมีโรงเรียนมัธยมสมบูรณ์แล้วก็จะมีในระดับมหาวิทยาลัยที่อยู่ภายในนครหลวงพระบางนั่นเอง เป็นประจำทุกๆปี ก่อนที่จะมีการ ประกวดนั้นก็ต้องมีการฝึกซ้อมกันซะก่อนซึ่งระยะการฝึกซ้อมนั้นก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วันในการฝึกซ้อมนั้นบรรดาน้องๆนางสาวก็จะได้เห็นโหบ่ว่าจะเป็นเรื่องวาดทรงการย่างการฟ้อนรำ พร้อมทั้ง กิริยาท่าทางต่างๆเนาะที่เป็นแบบในสตรีลาวหรือว่าเป็นแบบฉบับสาวสาวหลวงพระบางนั่นเองเนาะทุกคนเนาะเป็นจังได๋ก็ได้เนาะทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยที่ตามรับชมคลิปวิดีโอในปัจจุบันนี้เนาะกะไผที่มีความคิดเห็นแบบใดก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะว่า การเตรียมตัวของนางสงกรานต์หรือว่า นางสังขารเนี่ยทางประเทศไทยเนี่ยเพิ่นได้มีการเตรียมตัวแบบใดกันแด่คือกันบ่หรือว่าคล้ายคือกันแบบใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้
ตอนนี้สองเนาะอาจารย์กำลังเปิดพิธี
สบายดี หมายเลขสิบเอ็ด เพ็ญสมร อุดมสุข อายุ สิบห้า ปี มาจากโรงเรียนมัธยมสูงประชาธิปไตย ສະບາຍດີ ໝາຍເລກ ສິບສາມ ນາງສຸຈິນດາ ບຸບຜາປັນຍາ ອາຍຸ ສິບຫົກ ປີ ມາຈາກໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນປອງຄຳ ຂໍຂອບໃຈ
ແນ່มาแล้วต้องให้เหมาะสมที่สุดอันนี้ เนาะ มันจะมีรางวัลพิเศษคือว่าไล่รางวัลตื่มได้รางวัลพิเศษนะอ่า
ສະບາຍດີ ໝາຍເລກສອງ ພິມສະຫວັນ ຫຼວງລາ ອາຍຸ ສິບຫ້າ ປີ ມາຈາກໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນປອງຄຳ ຂໍຂອບໃຈ
ສະບາຍດີ ໝາຍເລກສາມ ອາລິຍາ ອິນທະສອນ ອາຍຸ ສິບເຈັດ ປີ ມາຈາກໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນສັນຕິພາບ ຂໍຂອບໃຈ.
ສະບາຍ ໝາຍເລກຫ້າ ພາຍຸທິບ ສິງຫະລາພອນ ອາຍຸ ສິບເຈັດ ປີ ມາຈາກໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນດ້ວຍທຳ ຂໍຂອບໃຈ
และทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่กูได้นำพาทุกๆคนได้มารับชมเกี่ยวกับเบื้องหลังการฝึกซ้อมของบรรดาน้องนางสาวที่ได้เข้าประกวดนางสังขารประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พศสองพันยี่สิบสี่ เนื่องในโอกาสบุญกุศลการปีใหม่ลาวเนาะอยู่ที่นครหลวงพระบางแขวงหลวงพระบางหากว่ามักคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนาะช่วยในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาที่ช่องของกูได้แล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวเมืองหลวงของกูเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อไปเนาะสำหรับในเทื่อนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดีครับ
ໝາຍເລກເຈັດ ອານາ ມະນີກອນ ອายุ สิบเจ็ด ปี ມາຈາກໂຮງຮຽນມັດທະຍົມສົມບູນສັນຕິພາບ ຂໍຂອບໃຈ.
ຂໍສະແດງຄວາມຂອບໃຈມານາງ.